สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุทุกคน <laughs> มาแล้วครับวันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปนะครับ ตอนนี้ก็คือบ้านแพง โดนพายุถล่มหนักเลยครับที่โดมนะครับตอนนี้ เอ่อเสียหายเลยครับตอนนี้เสียหายหลายบักคัก เบิ่งหม้องอ่า อาคารด้านบนนะครับจะพามาดูนะครับ ดูครับ เมื่อกี้พายุเข้าครับมาแป๊บเดียวเอง เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ยเบิ่งแหน่ หลังคาปลิวไปไกลบักคักเลยครับ โอ้ปลิวไปใส่นั้นพังพู้นอะ เหล็กเหล็กหักเลยทางเทิงอะ นี่หลังคาปลิวมาฮอดพี้เลยพี่น้อง โอ้ย เสียหายเยอะมาก โอ๊ยพู้นน่ะ อัน พู้นน่ะเบิ่งหลังคาอั่น ห้องเฮ็ดใหม่ก็เปิด โอ๊ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ เพื่อสิสร้างแล้วสร้างหยังมาเจอพายุ
กุญแจมีกุญแจมีเดี๋ยวไปเอา
โอ้ใส่กระจกแตกเลยครับพี่น้อง
แม่ เหล็กตัวนี้นะมันมาเองเลยมันเหาะมาเลยนี่เนี่ย
อันรถมันกระทะกับจูบเกิดเลย คนมาบอก
หรือว่าชั้นเดียวเหรอหรือทั้งหมด
โอ้ยเบิ่งกระจกก็แตก
นี่หนึ่งคนมาบอก
โอ้ยมันปลิวมาใส่จนฮอดหลังคาพี้ครับพี่น้องอ๋อ
ก็ปวดหัวเลย ปวดหัวไม่ไหวแล้ว
ปวดหัวตัวมันเนี่ย ป๊าดเหล็กขานี่มันมา
เหล็กนี่มันปิวมากคุณนะมาเสียบลงหนีเลยเหนียวมันหักเปล่า
ก็ยังว่าละบันหลังคาเหล็กอันไหนมึง
ออกเหมือนเลยบ่ ของน้ำของเพิ่นแม่นบ่หรือของส่วนของเฮาหรือส่วนของเพิ่น อ๋อของเพิ่นบ่เป็นหยังของเฮาเด้
โอ้ยเบิ่งเหล็กปลิวมาฮอดพี้เลยพี่น้อง ดูเหล็กนะครับ
เบิ่งเบิ่งไฟเอาเบรกเกอร์ลงเลยมีเบรกเกอร์อยู่ โอ้ยป้าเบิ่งอยู่นี่ไง
เบิ่งแน่คุณ โอ้โอ้โอ้เจ็บ
ปวดหัวเลย
หัวเลย ป๊าดมันคือมาเข่าคักแท้เหล็กตัวนี้
ยังว่า
ปลิวมาบักไกล
มันมันเหาะมาเสียบลงรูนั้นแล้วก็ลงตรงนี้อ่ะ มันพังเสียหายสอง
พี่น้องฟัง พี่น้องเบิ่งแล้วเด้อว่าปลิวมาไกลส่ำใดเบิ่ง ปลิวมาจากตรงนู้นเลยนะครับ
หนักหนักเดี๋ยวว่าข่อยเห็น
ดีนะที่ไม่ปลิวไปทางบ้านบอส
เอ๊ะเอาไปส่งเอ๊ะ
รถเอ็มลงเนาะ
มันมาแบบมาแรงอีหลีเดะพี่น้อง ทั้ง ทั้งลม ทั้งฝน ทั้งลูกเห็บมาพร้อมกันเลย โอ๊ย บักม่วงก็กระจัดกระจายอยู่ โอ้ย เสียหายหลายแสนเลย โอ้ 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 โอ้ย เบิ่งชั้นเทิง หม้อง อั่น กินหมูกระทะบอสข้อย เก้าอี้ก็ปลิวตกลงมาทางใต้เบิดพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแหน่ อืม กล้องวงจรปิดก็หักลงมาพี้ โอ้ยเนาะ โอ้ย เสียดายเดะ เพื่อสิสร้างเพื่อสิแล้วเนาะ โอ้ อิหยัง
ของกันเตียงเมื่อพัสดุฉัน
เอ้า เฮ็ดจั่งใดได้น้อ
อันนั้นว่าฉันไปหมดแล้ว
เบิ่ง ป๊าด มันปลิวมาได้จั่งใดเบิ่งแหน่พู้น
แล้วเหล็กไปอยู่ในบ้าน
เออ เหล็กไปอยู่ในบ้านหลังนั้นแล้ว
ไปอยู่ในบ้าน
ใน ในห้องซ้อมอาจารย์นักดนตรีนะ
ด้วย
ปลิวมาจากพี้
ปีนออกไปหลายเลย
เด้เบิ่งแหน่ ปลิวไปจนฮอดพู้น เอ้า ปลิวไปเข้า เข้าประตูหม้องนั้นเลยนะ เข้าไปได้จั่งใด เอ้า มันมาแรงเติบ อือ อันหลังคา อั่น ห้องพัก อั่น แดนเซอร์ที่กำลังสร้างก็เบิ่งแหน่เบิ่งเฮ็ดเอา เปิดไปเลย โอ๊ย ช่างเพิ่นก็ปวดหัวเลย แบบมันมาแบบแรงมาก ดีนะ อั่น โดม โดมเรา โดมใหญ่เรายังแข็งแรงอยู่ พังเบิดเลยครับพี่น้อง โอ๊ย ข้อยเสียดายแทนอั่น ข้อยสงสาร อั่น หัวหน้าข้อยเดะ เพื่อสิสร้างเพื่อสิแล้ว มาเจอพายุเข้า สงสารบอสสงสารซ้อเดะ
ลบบ่แห้งเสีย
พายุพัดไปล่ะ ข้อยกำลังอาบน้ำอยู่พายุเข้ามาห้องน้ำก็เปิดบ่ได้ลมมันแรงหลาย
มันบ่เปียกหรอกลูกแต่ว่า ข้างนอกมันเปียก อันเดี๋ยวซอยต่อเก็บของข้างบ้านเนาะก่อนเด้อจั่งไป
เออสิได้ช่วยซ้อเก็บของแล้วจั่งได้ไป
ของเปียกหมดเลย วันนี้น่าจะลางานนะน้องๆแดนเซอร์ลูก แต่ว่าพี่ปอน่าจะไปจ่ายเงินที่หญิงอยู่ ฝากบอกแดนเซอร์ อันเรียกของซอยต่อแล้วก่อน อ่ะพี่น้องท่านนี้กัน
เดี๋ยวจะไปเบิ่งข้างบ้านกันครับ ข้างบ้านซ้อก็ว่าเปียกเบิด ดีนะนี่มันไม่พัดมาโดนรถ พวกเหล็กพวกอะไร โอ้ย ข้างบ้านก็พังพินาศเลยบ่
เละเทะหมดเลย
ลาไปเปิดเอาในบ้านลูกไป ไปเปิดเอากล้องพัสดุออกมาเลย นี่เดี๋ยว แม่เปิดตรงนี้ได้ปะ
เนี่ยหนูเข้ามาเลยพี่เข้ามาทางนี้เลยนี่เข้าห้องน้อยนี่ก็ได้นี่
เอ้ยไป ที่เข้าของมัน
ปิวเนี่ยก็ล่มหาก็เอาขึ้นเนี่ย
แล้วก็อ่านแล้วนอนไปเปิดให้ลูก
ถอดรองเท้านี่ลูก
ก็เป็นยังไงไม่รู้ไปเปิดให้เอง
นี่ถอดนี่ละ นี่นี่เข้าห้องนี้เลย
อ้าว ตู้นี้ก็ล่มบ่แม่
ล่มหมดเลยก็เห็นตีแตกหมดเลย
โอ้แสดงว่ามันมาแรงบักคัก
กูน่ะเละเทะหมดล่มลงหมดเลยนะทุกอย่างเลย
โอ้ย กับข้าวกับน้ำ
ทุกอย่างเลยเละเทะ
อืม นี่ล่ะครับพี่น้องเสียหายหลายบักคักเลย เอาพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะครับ พามาเบิ่งว่า เออ พายุมันเข้าแล้วก็ พังหมดเลยตอนเสียหายหลาย เป็นแสนเป็นล้านเลยแหละ อ่า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ไม่ได้มีเวลาถ่ายคลิป